อาหารเยอะแยะเลย ทุกท่านนะคะ ดูอาหารที่ แม่นกโทรสั่งจากที่ร้านในเมืองนะคะแล้วให้แม่น้อยไป เอาเมื่อวานนี้เพราะว่าแม่นกติดงานนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาด้วยนะคะ ที่เมตตาอาหารให้เด็กๆตลอดมานะคะ แม่นุกก็ได้แบ่งปันอาหารให้แม่น้อยด้วยนะคะ เพราะว่าก็ได้ บอกแม่นาด้วยว่าแบ่งให้บ้านสามบุญ เพราะว่าเขาก็เลี้ยงแมวจร ที่ช่วยเหลือมา 20 ชีวิตเหมือนกันนะคะ ขอให้แม่นานะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดให้สมหวังทุกประการนะคะ ที่แม่เมตตาเด็กๆตลอดมา ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีท่าน ผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาช่วยเหลือสนับสนุนมาแม่นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะ เด็กๆก็กินอาหารอร่อยๆนะคะ นี่เจ้าส้มนะคะ ก็คือว่า ทุกท่านที่สนับสนุนมาช่วยเหลือเพิ่มเติมนั้นก็ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้แบบว่าอาหารมันชนเดือนนะคะ เพราะว่า แม่นาท่านก็ช่วยช่องอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ แบบหนุนเกื้อกันไปช่วยๆกันไปนะคะ ให้เด็กๆได้มีกินชนเดือน เพราะว่าแม่นาช่วยเหลือทุกเดือนนะคะ ถ้าไม่ชนเดือนท่าน FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ช่วยเหลือมาอีก ก็เป็นการหนุนกันไปนะคะ ก็เด็กๆได้กินนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาค่ะ ทุก กำลังใจทุกการสนับสนุนด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้แม่นุกก็ถ่ายคลิปนะเด็กๆในบ้านนะคะ แม่นุกกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ สายเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ โอ้โห อันนี้ก็แดด มีแดดนิดนึงค่ะ มีแดดให้ดีใจนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะแดดทั้งวันหรือเปล่า อาจจะมีฝนมาอีกช่วงบ่ายนะคะ อันนี้ไม่รู้นั่งดูอะไรนะคะ ไม่รู้ตาค้างอะไรนะคะ อิงฟ้านะคะ แล้วท้ายคลิปก็จะมี น้องตุ๊กตาด้วยนะคะ ท้ายคลิปจะมีน้องตุ๊กตานะคะ แม่นุกเอาเขาออกมาผ่อนคลายวิ่งเล่นกลางคืนนะคะ ให้พี่ๆเขาห่างๆจากตรงบริเวณหน้าบ้านแล้วก็เอาน้องออกมาวิ่งเล่นนะคะ ให้น้องตุ๊กตาออกกำลังกายนะคะ เป็นไปได้ก็จะเช้าเย็น แต่วันไหนเช้าไหนที่รีบไปทำงานก็จะเป็นช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แมวเล็กนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูน้องตุ๊กตาเล่นเมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้พี่ทองนะคะ ดูเขาเล่นนะคะ ดูเขาเล่น โอ้ยชอบเล่นนะคะ ชอบเล่นนะ ชอบเล่น ชอบออกกำลังอยู่นะคะนั่น ต่อไปให้ออกกำลังเช้าเย็นนะคะ ต่อไปก็ คือกรงของน้องจะเป็นกรงที่แคบเนาะ <coughs> น้องเลยไม่ได้วิ่ง ถ้าจะปล่อยให้อยู่กรงใหญ่เลยของบัวขาวเลยก็ไม่ได้ เพราะว่า ตาข่ายนะคะ ตาข่ายเขาก็เป็นช่องใหญ่ๆๆแล้วน้องก็มุดก็ลอดออกได้ ก็เลยน้องก็ต้องอยู่ในกรงเล็กนะคะ เวลาแม่นุกไม่อยู่บ้านนะคะ เอาเข้าบ้านไม่ได้นะคะ น้องยังไม่ได้หายจากเชื้อรา 100% แต่ว่าหาย 90% แล้วล่ะ เมื่อคืนก็ทายาให้นะคะ ผิวที่โล้นก็มีขนเกิดขึ้นแล้วนะคะ เกิดขึ้นทุกจุดเลยนะคะ น้องก็ดูสดชื่นขึ้น แล้วเขาจะรู้เวลา <laughs> ว่าเมื่อไหร่นะแม่จะพาหนูออกไปเล่นนะนะคะ เขากำลังน่ารักค่ะ ขนตามตัวกำลังเกิดแล้วนะคะ กำลังน่ารักนะคะ ก็มีความคิดอยากให้เขาอยู่บริเวณกว้างๆเหมือนกันนะคะ เขาอยู่ในวัยที่กำลังวิ่งเล่นนะคะ เขาจะได้วิ่งเล่นนะคะ ชอบหยอกนะคะ ชอบหยอก ชอบหยอกเหมือนกัน อันนี้ น่าจะเป็นมูมูนะคะ มูมู มูมูเขาอยากเล่นของเล่นอันนี้ <laughs> ก็ไม่อยากให้เขามาใกล้น้องเท่าไหร่ ดูแม่ดำแอบมอง ดูแม่ดำแอบมอง <laughs> เพราะว่ากลัวเดี๋ยวติดเชื้อรา แต่ว่าน้องก็หาย 90% แล้วนะคะ แม่นุกดูน้องโอเคแล้วนะคะ ยาที่ทานะคะ ได้เอาไปฝากไปให้แม่น้อยแล้ว ให้ทาให้น้องที่มี ที่คอเป็นแผลเนาะ ที่พี่กุ๊กไก่สั่งให้นะคะ อีกอันนึงเป็นยานะคะ นี่ชอบมาเล่น มาเล่น มาเล่นกับน้อง แม่ดำก็มองด้วยความงงว่า เอ๊ะ ตัวเล็กๆนี่มันมาจากไหนนะ มันออกมาทุกวันเลย <laughs> พวกนี้ไม่ได้เลี้ยงลูกนานแล้วค่ะ แม่ดำไม่ได้เลี้ยงลูกเป็นปี2ปีแล้ว เพราะทำหมันค่ะ ฟู่มู่ดำอะไรนี่ทำหมันหมดแล้วค่ะ ทำหมดแล้ว วิ่งก็เป็นค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแต่แมวที่รอทำหมันก็จะมี ตุ๊กตา น้องเมตตา น้องวีจิ3ตัวนะคะ ตัวเมียหมดเลยค่ะ โอ้โห ถึงเวลาก็น่าจะได้ทำหมันนะคะ ตอนนี้แม่นุกก็ทำคลิปเสียงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ พักเที่ยงค่ะ ไม่มีข้าวว่างค่ะ ต้องรอพักเที่ยงค่ะ วันนี้ก็เลยทำคลิปเสียงตัดต่อคลิปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง เห็นไหมพี่ๆดูพี่ๆในกรงมองน้องนะคะ นั่งมองน้องแบบว่า <laughs> นั่งแบบว่าไอ้ตัวเล็กๆนี่มันมาเลย มันมาทุกวันเลย มาเล่นทุกวันเลย มันมาจากไหนจะงงนะคะ วิ่งวิ่งกระโดดกระโดด ให้เขาเหนื่อยนะคะ ให้เขาเล่นให้เขาเพลีย จะได้ให้เขาเข้ากรงนอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ